ลือเวลาอีกเพียงแค่ 18 วันเท่านั้น จะนำไปสู่การเลือกตั้งและชี้ชะตาว่าอนาคตประเทศไทยจะไปทางไหนสำหรับการเมืองและการเลือกตั้งครับ วันนี้ Insight ได้เจอกับพรรคชาติพัฒนากล้า
เออ
ยกทีมมาทั้งหมดทั้งกทมและคณะผู้บริหาร มาบอกว่า ทำไมถึงต้องเลือก ชาติพัฒนากล้าครับ
แน่นอนครับทางเนชั่นก็เปิดพื้นที่ให้กับทุกพรรคการเมือง ชาติพัฒนากล้าถือว่าเป็นพรรคที่ 6 แล้วมั้งฮะ ที่มาเยี่ยมเยือนพวกเรานำเสนอนโยบายเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจในวันที่
ครับ
14 พฤษภาคมครับ
ไปดูว่าเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยมั่นใจแค่ไหนและผู้สมัครแต่ละคนมีวิธีคิด วิธีการเสนอตัวอย่างไรเพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจครับ
และที่สำคัญคือทำไมต้องเลือกชาติพัฒนากล้า
พรรคชาติพัฒนากล้ามั่นใจแค่ไหนว่าจะได้สส เขตและปาร์ตี้ลิสต์เข้ามาตามเป้าหมาย
มั่นใจเต็มเปี่ยมครับ คือยิ่งเดินยิ่งมั่นใจนะฮะมีความรู้สึกว่ากระแสเรามา คือเริ่มต้นเลยเนี่ยพรรคเราเป็นพรรคใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเราคิดอะไรเราเสนออะไร มาวันนี้เนี่ยผมคิดว่าชัดเจน แล้วเรามาชนกับเรื่องของประเด็นปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
เรามองว่าประเด็นปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมาจากการผูกขาดนะฮะเรามาสู้กับการผูกขาดทุกชนิดนะฮะนี่คือสิ่งที่วันนี้ผมคิดว่าประชาชนรับรู้แล้วเอาว่าต้นทุนพลังงานจะลดลงเนี่ยผมคิดว่าทุกคนรู้แล้วว่าต้องเลือกพรรคเรา
ไง
โอกาสนิยมเนี่ยมันมาจากการที่พวกเราทุกคนเชื่อนะครับว่า
ครับ
คนไทยทุกคนเกิดมาจนเกิดมารวยเนี่ยต้องมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืมอืม
ชีวิตที่ดีขึ้นได้เนี่ยมันต้องมาจากโอกาสในการแข่งขันอย่างเป็นธรรม
อืมอืมครับ
นะครับ โอกาสที่เราพูดถึงเนี่ยคือโอกาสแข่งขันอย่างเป็นธรรมมันมาจากการเข้าถึงการศึกษาที่ดีนะครับมันมาจากโครงสร้างเศรษฐกิจที่ไม่ได้มีการผูกขาดนะครับทำให้คนเล็กคนน้อยสามารถที่จะทำมาหากินค้าขายได้
อืม ครับ
นะครับนี่คือที่มาและความหมายของโอกาสนิยมของพรรคชาติพัฒนากล้า
อืม
การเมืองในอดีต 20 ปีมานี้คือการเทเงินลงไปในถังที่ผุ
อืม
น้ำมันรั่วทิ้งหมดแหละ
ครับ
วันดูเหมือนน้ำจะเต็มถังแล้วมารั่วทิ้งหมดประชานิยมมันไม่ควรจะใช้แล้ว
อืม
มันควรจะกลับเป็นโอกาสนิยมมีโอกาสชีวิตเปลี่ยนเพราะฉะนั้นทุกนโยบายของเราเนี่ยยกเลิกแบ็คลิสต์เปลี่ยนเป็นระบบคิดคะแนนคนเงินเดือนต่ำ
ครับ อืม
40,000 ไม่ต้องเสียภาษีโครงสร้างพลังงาน
พลังงาน
หั่นค่า FT เปลี่ยนเรื่องของกำหนดเพดานค่าการกลั่นน้ำมัน
อืม ครับ
เรื่องพวกนี้มันคือกล่องที่ยืนขึ้นและสูงเห็นโอกาสทั้งนั้น
อืม
งบประมาณเนี่ยแทบไม่ใช้เลยแต่ว่าทำไมรู้ไหม
ครับ แต่เหมือนกับไป อ่า
ขัดใจทุนพลังงาน
แน่นอน
ที่รู้ว่าขัดใจเพราะเพื่อนก็อยู่หลายที่เหมือนกัน
ครับ
บอกเหมือนกันว่ามึงพูดน้อยๆหน่อยเรื่องนี้ แต่ก็บอกมันไปแล้วว่า
<laughs> รู้สึกกับเพื่อนคุณทั้งนั้น
ใช่ก็บอกมาแล้วบอกกูไม่หยุดเรื่องนี้กูเอาแน่กูไปถึงปลายทางเพราะเรื่องน้ำมันก็ขัดใจนะเรื่องแก๊ส
ครับ
ที่สำคัญเรื่องของไอ้ดอกเบี้ยผมบอกกับพี่คือถ้าเรา ไม่สู้กับทุนผูกขาดเนี่ยเราเอางบหลวงโยนไปเท่าไหร่เนี่ยมันไปเข้ากระเป๋าคนรวย
แต่เขาบอก
มันไม่เข้ากระเป๋าประชาชนทั่วไป
มันเป็นที่กำลังพูดถึงโอกาสมันเรื่องของการไปแตะที่โครงสร้างหมดเลยนะทุกเรื่องเลยที่พูดถึง
ถูกต้องครับ
โอ้มันต้องใช้พลังเยอะต้องใช้กำลังสสในสภาเยอะต้องแบบโอ้พรรคร่วมต้องเอาด้วยอะไรพวกนี้
คือผมว่านะ ตอนนี้กรุงเทพเนี่ยเป็นสมรภูมิที่ผมคิดว่าสำคัญมากสำหรับเราถ้าเกิดว่าคนกรุงเทพเขาเสพข่าวเขารู้ข่าวเขาเห็นการเมืองเปลี่ยนแปลงไปมากถ้าเกิดคนกรุงเทพให้โอกาสเราผมสู้เต็มพี่
ผมภาคภูมิใจนะครับในผู้สมัครของเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่เราตั้งพรรคชาติพัฒนากล้าขึ้นมาเนี่ยคือเราต้องการที่จะเปิดโอกาสนะครับให้กับคนรุ่นใหม่ที่เขามีไฟมีใจมีความคิดดีๆนะครับมีโอกาสเข้ามาทำงานการเมืองวันนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือเราประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะให้โอกาสเขาและเขามาถึงวันนี้เขารู้ชัดนะครับว่าเป้าหมายในการทำงานของเขาคืออะไรความต้องการของพี่น้องประชาชนคืออะไร มาจุดที่สองนี่ก็คือเรื่องนโยบาย บากบั่นครับสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเลือกไปแล้วเนี่ยจะเข้ามาทำอะไรนะฮะและ จุดยืนของเราเนี่ยก็คือเราต้องการที่มาสร้างโอกาสและเรารู้ด้วยว่าสาเหตุที่คนไทยไม่มีโอกาสเนี่ยคืออะไรนะครับมันมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปรื้อที่ตัวโครงสร้างของปัญหา
แล้วพอชูนโยบายไปไม่ว่าจะเป็นนโยบายค่าไฟแบ็คลิสต์คนตอบรับไหมกระแสตอบรับจากพื้นที่เนี่ยมีไหม
พรรคเราเป็นพรรคใหม่ต้องใช้เวลาอธิบายนโยบายนิดหนึ่งและนโยบายของเราเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาโครงสร้างประเทศซึ่งหมักหมมมาหลายสิบปีมันไม่สามารถอธิบายง่ายๆเหมือนแจกเงินนะฮะมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่พอเมื่อเขาได้รับฟังเขาได้เข้าใจสิ่งที่เราทำเนี่ยผมว่าสิ่งนั้นทำให้ประชาชนเริ่มหันมามองพรรคเรามากขึ้นเรื่อยๆ
นี่ฟังแกนนำพรรคไม่เท่าไหร่เราฟังผู้สมัครดีกว่า เชื่อมั่นว่าจะเข้าสู่สภาได้ไหมหลังวันที่14
เนื่องจากผมเป็นครูผมนำเสนอนโยบายเด็กไทยสามภาษาซึ่งมันเป็นฝุ่นที่อยู่ใต้พรมและพอพี่น้องชาวจอมทองบางขุนเทียนได้รับทราบนโยบายนี้รวมถึงความนิยมของหัวหน้ากรจาติกวณิชของผมแล้ว
ครับ
หลายๆคนต้องการให้หัวหน้ากรเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยต่อไปครับ
เชียร์ได้นะ
เดี๋ยว
ถ้าเพื่อนพูดถูกใจ
เขตอะไรเนี่ย
26 จอมทองบางขุนเทียนครับ
วันอยากจะให้เปิดระบบขนส่งเกี่ยวกับ ทางไฮเวย์หรือเชื่อมต่อไปถึง ทุกไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไปคือเชื่อมต่ออินโดจีนทั้งหมดนะคะและการที่เราจะทำถนนไปแต่ละจุดนะคะก็จะเกิดการค้าขายเกิดขึ้นเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่ ถนนได้ไปค่ะเชื่อมต่อ
อันนี้คิดใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่คิดเฉพาะกทม
คิดใหญ่
คิดระดับประเทศเลยเนี่ย
สสกรุงเทพต้องคิดอย่างนี้
คิดใหญ่ภาษามือได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็น
ทำไมต้องเลือกเราเขตนั้นคนกทม
ค่ะนอกจากคนไทยและคนกทมที่เราจะต้องดูแล ทุกท่านมีนโยบายเรื่องเศรษฐกิจแล้วของแนเป็นนโยบายสู้เพื่อคนพิการแล้วก็สู้เพื่อเสียงที่ไม่มีใครได้ยินค่ะ
ครับ
พรรคชาติพัฒนากล้าเป็นพรรคหนึ่งที่ไปเอ็กกัน แล้วตอนนี้การเอ็กกันเนี่ยจะทำให้ มีสสเขตในพื้นที่ต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นไหมคุณกรณ์
จะสังเกตว่ากระแสของพรรคที่เมืองหลวงของชาติพัฒนาเดิมนะครับก็คือทางโคราชเนี่ยคือมาแรงมากนะครับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ในเมืองเพราะฉะนั้นเรามั่นใจครับว่าเราจะมีสสจากทุกภาคนะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะเป็นพรรคการเมืองที่พูดได้เต็มตัวนะครับว่าเป็นพรรคการเมืองของคนไทยทุกคน
โคราช พยายามจะสร้างฐานเป็นสองเมืองหลวงป่ะเป็นสองเมืองหลวงโคราชก็มีกทมก็มี
จริงๆสงขลาก็อยากให้เป็นเมืองหลวงเหมือนกันนะ
หรือว่า อย่ามาตีเมืองผมนะ นี่คนนี้เมืองพัทลุง นี่สงขลาคะแนนเสียงก็ดีนะ
คะแนนเสียงดี
ใช่ไหมฮะคะแนนเสียงก็ดีเนี่ย
ดีครับ ความจริงทางใต้เนี่ยต้องขอบอกว่าคะแนนเรา
ครับ
มาแรงเลยทีเดียว
มาแรงไง
นะครับเราส่งผู้สมัครเนี่ยไม่ได้ครบเราส่ง19คนนะครับในภาคใต้แต่ทุกคน
ครับ
fighter หมดนะฮะแล้วก็ตอนนี้ทุกคนได้ลุ้นนะครับซึ่ง
ไฟเตอร์หมดนะ
ผมบอกตามตรงเลยสิ่งเดียวที่เราต้องฝ่าด่านอุปสรรคมาให้ได้ก็คือฝ่าด่านอุปสรรคปัจจัย
คุณกรณ์การเมืองไม่ใช่พระปัจจัยคืออะไร
เดี๋ยวนี้ที่เขาวัดกันเป็นกิโลที่เขาชั่งกันเป็นกิโลนะฮะ
เฉพาะกทม ยุทธศาสตร์คิดว่าคืออะไร
ผมว่าเราพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงการเมืองใหม่เราสู้กันฟัดกันอยู่ขนาดนี้ว่าโอกาสนิยม
ครับ
กับประชานิยมนั่นเป็นการเมืองที่เราสู้ในเชิงนโยบาย
ครับ
และเราก็ผลิตนักการเมืองรุ่นใหม่ที่เราคัดว่ามีคุณภาพลงสู้พี่โอ
ถูกต้อง
เราอยากสร้างโอกาสนิยมเราอยากสร้างการเมืองใหม่ คือจดปากกาใจแข็งๆวันที่14เลือกที่ชอบเลยเลือกที่ชอบผมว่าต้องเปลี่ยนแปลงนะเที่ยวนี้มันอยู่ในมือเรานะพี่โอครับพี่วีครับการเมืองเที่ยวนี้ผมว่าหักปากกาเซียน
ครับ บอกว่ายิ่งเฉพาะคนกทมมันมีเชิงยุทธศาสตร์อย่างที่บอกเขาจะถามเนี่ยและถ้าเข้าสภาไปจะโหวตให้ลุงไหม
จะโหวตให้ลุงไหม
จะโหวตให้ลุงไหม
เดี๋ยวก่อนนะผมยืนยันเลยนะยืนยันตรงนี้ก่อนทุกคนเลยนะครับ
ครับ
ไอ้รัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยไม่เอาเด็ดขาดอันนี้ฝันไปเลย
จบเลย ฝันไปเลยไม่เอาเพราะมีคนพยายามคิด
ฝันไปเลยนะครับ มันคิดจริงๆ
นี่คุณอรรถวิทย์คุณดับฝันไปหลายคนนะ
พี่ก็รู้มันคิดจริง
ต่อพี่วีนะ
ว่า
ลุงต้องได้25เสียง25เสียงก่อนนะ
25ก่อนนะทั้งสองลุงเลยนะ
ถึงจะโหวตได้หรือไม่ได้
นั่น
อย่าเอารัฐบาลเสียงข้างน้อยมาเท่านั้นเองนะครับไม่เอามันไม่มีเสถียรภาพมันผิดหลักขัดหลัก ประชาธิปไตยสากล
และถ้าเกิดเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยจุดยืนของพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยอะไรบ้างว่าจะร่วมกับกลุ่มไหนยังไงมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
อันนี้คือ
เงื่อนไขแรกก็คือเรื่องของเสียงข้างมากในสภาล่าง
เสียงข้างมาก
เสียงข้างมากอย่างเดียว
นะครับแล้วก็ขอเสริมนิดนึงก็คือเราเคารพกติกามารยาทสากล ระบบรัฐสภาก็คือพรรคที่ใหญ่ที่สุดต้องมีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลก่อน
ใหญ่คือเสียงข้างมากสุด
พรรคที่ได้เสียงมาก
อันดับหนึ่งเสียงอันดับหนึ่งนะ
เสียงมากที่สุด ให้สิทธิ์เขาตั้งก่อน
ให้สิทธิ์เขาตั้งก่อน
แต่เขาตั้งไม่ได้คนอื่นต้องมีสิทธิ์ด้วยนะห้ามงอแงนะเพราะฉะนั้นอันนั้นชัดเจนนะครับ
อันดับสองอันดับสาม ครับ สองแล้ว
เรื่องที่สำคัญที่สุดในมุมของเรานะฮะ นี่คือกรณีเราไม่ได้เป็นแกนนะ
ครับ
ก็คือโอกาสในการขับเคลื่อน นโยบายสำคัญของเรานะครับเพราะนั้นที่สำคัญที่สุดคืออะไรเนี่ยก็คือเข้าไปรื้อโครงสร้างนะครับ
นโยบาย ครับ
เรื่องของการ แก้ประเด็นปัญหาเรื่องของการผูกขาดนะครับไม่ว่าโดยเฉพาะเลยในเรื่องของพลังงานนะครับลงมาถึงในเรื่องของระบบสินเชื่อนะฮะเข้ามาแก้เรื่องของโครงสร้างภาษีสร้างความเป็นธรรมให้กับมนุษย์เงินเดือนคือเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะครับที่เราหาเสียงมาเป็นปี
ชาติพัฒนากล้าประเมินว่าจะมีสส เท่าไหร่ได้
กรุงเทพก็ไม่น่าจะเกิน33คนใช่ไหม
กรุณาเว้นให้คนอื่น
ไม่หลุดไม่หลุด
กรุณาเว้นให้คนอื่น
นะครับแล้วก็เรามั่นใจในคนของเราเรามั่นใจในนโยบายและชุดความคิดของเรานะครับมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของเราในการที่จะรับใช้พี่น้องประชาชน
ชาติพัฒนากล้าประกาศตน ว่าเรื่องเศรษฐกิจต้องเรา ถามแล้วที่อื่นเขาไม่มีหรือ
ขอให้ดูที่มาที่ไปตรรกะ การนำเสนอของเรา มันมีตัวเลขเพียบพรรคเราบางทีน่าเบื่อมากนะครับจะพูดอะไรง่ายๆไม่ได้ต้องแบบโอ้โหอธิบายความนะครับนั่นเป็นเพราะว่าเราคิดมาละเอียดนะครับ
ถ้าใครไปย้อนดู GDP ตอนวิกฤตการณ์ Hamburger Crisis เนี่ยประเทศไทยเนี่ยครับ GDP เราติดลบ 0.7 นะครับคุณกรณ์เนี่ยปีต่อมาแกเป็นรัฐมนตรีเนี่ยแกทำให้บวกขึ้นไป GDP เป็น 7.5 พี่ครับจากลบ 0.7 ขึ้นเป็นบวก 7.5 และเป็นการบวกที่สูงมากในรอบ 20 ปีนี้เลยนะครับงั้นผมคิดว่าการผ่านวิกฤตเนี่ยคุณกรณ์ทำมาแล้ว
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
พี่บีครับ
ส่งเสียงอำลารายการหน่อยครับส่งเสียงอำลารายการหน่อย
ชาติพัฒนากล้าชาติพัฒนากล้าชาติพัฒนากล้างานดีมีเงินของไม่แพง
ชัดเจนมากครับ
ชัด
งานดีงานดีมีเงินของไม่แพงและก็บอกว่าเศรษฐกิจต้องเรา ก็มีมอตโต้ไม่กี่คำ
เห็นแนวคิดเห็นวิธีการเห็นการเสนอตัวแล้ว ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจ 14 พฤษภาคมนี้ครับ